มาเด้อจ้ะพี่น้อง มากินตำข้าว ตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ ยั่วยั่วจวดจวดนำกันจักบาทเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะเด้อ มาพี่น้องเอ๋ย ตำถาดค่ะ ตำถาด ตำบักหุ่ง กินกับหนมจีนค่ะ ข้าวปุ้นจ้า ต้มกะหล่ำน้อยค่ะพี่น้อง หัวกะหล่ำน้อย ลูกชิ้นนำจ้ะพี่น้อง แค่นี้ละค่ะพี่น้อง ตื่น มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกันจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ ยั่วๆ จั่วๆ จับๆ นำกันค่ะพี่น้อง <laughs> มา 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 แซ่บๆ แก้เมาค้างค่ะพี่น้อง นอนตื่นขึ้นปะเตอปะเต น้ำบ่อาบ หิวค่ะพี่น้อง หิว หิว มาจ้ะ กินตามมีตามเกิดเนาะค่ะพี่น้อง มีอะไรก็กินไปค่ะพี่น้อง ลูกชิ้นจ้ะพี่น้อง ลูกชิ้นต้มค่ะพี่น้อง แซ่บเวอร์จ้ะพี่น้อง แซ่บเวอร์ แซ่บโพดโพ ทั้งแซ่บเวอร์ ทั้งโพดโพค่ะพี่น้อง กินนำกันมาเด้อ แก้เมาค้างค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่แครอทจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่แครอท เพราะว่าบักหุ่งมันแพง ก็เลยเอาแครอทมาใส่นำ พอได้กินหลายเทื่อค่ะพี่น้อง หน่วยหนึ่งก็เกือบ 300 บ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะชีวิตอยู่ต่างแดน บักหุ่งแพงแพง แซ่บแซ่บ มา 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 กะหล่ำน้อยค่ะพี่น้อง มากินแซ่บๆ ยั่วๆ จวดๆ นำกันจ้ะพี่น้อง มา มา สุดยอดจ้ะพี่น้อง แซ่บ กินส้มตำเผ็ดๆ มันกะส่วงเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ผู้ใดหิวข้าวกินตำถาดนำหรั่งเด้อค่ะเด้อ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง แซ่บ คุยคำใหญ่ๆ แซ่บ กินแซ่บ กินแซ่บ สายกินแซ่บกินนัวมากินนำกันค่ะพี่น้อง ผักก็บ่มีหยังหลาย กินตามมีตามเกิดค่ะพี่น้อง ดัดแปลงกินเอานะคะ นี่ล่ะค่ะ ชีวิตอยู่ต่างแดนนี่ มีหยังก็กินใส่โลด ดัดแปลงกินเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า แซ่บอีหลีเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้มีสายจวด สายแซ่บ สายกินแซ่บกินนัว มากินนำกัน มา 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 เผ็ดสะใจค่ะพี่น้อง มา แซ่บโพดโพคัก บักโม บักแตง บักอือ บักโตน แซ่บ แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ มา มา พี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้อง แดดออก หนาวข้างนอกจ้ะพี่น้อง แดดหนาวเด้อค่ะ เด้อค่ะ sweden จ้ะพี่น้อง อู้สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง จังไดก็ฝากคลิปนี้ไว้แน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องคลิปหน้าก็สิได้เฮ็ดให้เบิ่งอีก ติดตามเด้อค่ะเด้อหรั่ง Channel เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ